โอเคนะขึ้นมาแพรอบนี้ติด baby rat มาด้วยนะฮะเหยื่อสายหน้าอเนกประสงค์ jig ก็ได้ ถ้าเป็นแคโรก็ได้ <coughs> เดี๋ยวเราจะลองตกเพราะว่ากลางคืนลูกปลามีวิ่งเข้าหาแสงแล้วก็ปลากระมงชอบมาวิ่งไล่ลูกปลาเราจะใช้ความเรืองแสงของ <coughs> ของเหยื่อ baby rat เนี่ยฮะแล้วก็ตกมันนะฮะต้องมาลองดูว่า ได้ผลแค่ไหนเดี๋ยวจะเอาผลงานมาฝาก baby rat ครับ
Baby Rat ค่ายของชิคเกอรี่นะทุกคนนะ ผมหยิบตัวที่มันเรืองแสงได้เอาไปจ่อกับไฟนีออน ไฟหลอดไฟไหนๆก็ได้ครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ฮะแล้วก็ผมสังเกตดูว่าบนแพของเราเนี่ยมีปลากระมงด้วย
อะไรหรอ
มง
แต่ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ <coughs> นี่ครับ ปลากระมงสวยๆครับผลงานจาก Baby Rat ครับพกไว้กลางคืนไม่มีเสียหายนะครับเอาเหยื่อจ่อไว้ที่ไฟนะครับนะให้มันเรืองแสงแล้วก็นี่ครับผลงานของเรากระมงตาแดงสวยๆครับ โอเค ไป
ในยามค่ำคืนลูกปลามันจะชอบมารวม